ก็ แกกำลังอารมณ์เสีย
เออดิวะ
มากด้วย
บอกอะไรที่ยังไม่รู้ได้ไหม
ไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นถึงความขุ่นข้องหมองใจ
ความขุ่นข้องหมองใจเนี่ยเรื่องอะไร
เรื่องนก
เรื่องที่แกพามาดูดวงเนี่ย
เรื่องนก
ไอ้บ้า
อย่าลบหลู่นะเว้ย
ไม่ได้ลบหลู่แต่หงุดหงิดเว้ย
เห็นไหม
อะไร
เห็นไหมว่าแม่นมาก
เฮ้
แกกำลังอารมณ์เสีย
สองใบติดเลยเหรอ
เปล่าฉันทวนใบแรก
เอ้าแต่อีกใบพูดว่าอะไรเล่า มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ ตอนแรกแกถามฉันว่าอะไรนะ
เอ้า นี่แกชวนมาจำไม่ได้เลยเหรอว่าถามว่าอะไรอ่ะ
เอาน่าทวนมาอีกรอบพนา
ถามว่าเรากับนกอ่ะเป็นเนื้อคู่กันไหม
ก็ แกทำใจดีๆไว้นะ ไพ่ใบที่สอง เป็นตำแหน่งของปัจจุบัน มันบอกว่า สุขภาพของแก มีปัญหา มันก็หมายความว่า แก ไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้น แกก็ไม่ใช่เนื้อคู่ของนก
เฮ้ยนี่แกแปลบ้าอะไรเนี่ย
ฉันแม่นนะเว้ย
อะไรเพาะเลิกจบอะไรวะเดี๋ยวโทรหานกเลย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คือถ้าแกโทรไป ก็จะเสียที่นกอุตส่าห์อดทนทำมา
ทนอะไรวะหมอดูทักห้ามคุยกัน7 วันแก้เคล็ดมันบ้าอะไรเนี่ยถ้าทะเลาะกันก็ว่าไปอย่างไม่นี่ไร้สาระชิบหาย
เพื่อความสบายใจอะถ้าเกิดแกอยู่รอดกันได้เนี่ยก็ดีไปไง
คือถ้าจะอยู่รอดก็ต้องเรากับนกเว้ยไม่เกี่ยวกับหมอดูทัก
ก็ โลกใบนี้บางอย่างก็หาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้
เช่น
ก็อย่างเช่นแกไม่เชื่อแต่แกมานั่งให้ฉันดูหมออยู่นี่ไง
นี่แกลากเรามาดูเว้ย โอเคก็อยากรู้ นิดหน่อย
เห็นไหม
ก็อยากรู้บ้างดิ
แกบอกว่าแกไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแต่ก็อยากรู้
แกสับสนกว่าฉันอีกนะ
ก็อยากรู้ว่าหมอดูพูดซ้ำกันไหม
ถ้าเกิดแกไม่เชื่อเนี่ยแกก็ไม่ต้องอยากรู้
นี่แกจะพูดวนไปวนมาเนี่ยต่อปากต่อคำด้วย
เปล่าฉันแค่อธิบายเฉยๆ
พอไม่ดูไม่เชื่อ
ไม่คุยกับนกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันยากมากเลยเหรอ
ไม่ยาก
แล้วทำไมแกต้องพิสูจน์ให้โลกรู้ด้วยวะว่าแกไม่เชื่อ
ไม่ใช่แบบนั้น
งั้นมันเป็นสิทธิ์ของนกหรือเปล่าที่นกจะเชื่อ
ก็ใช่
งั้นแกก็อดทนหน่อยดิ
ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเว้ย
แกต้องเคารพในการตัดสินใจของนกเว้ย
นกโทรมา
แกบอกแกห้ามติดต่อกันไง รับสิวะ
รับได้เหรอ
เขาเป็นคนโทรมานี่
แต่ว่า
ไหนแกว่าแกไม่เชื่อไง
ไม่เชื่อเว้ย
ดูใบอนาคตไหม
ดูใบ
ไม่ตลก
ไม่ดู
แน่นะ
ไม่ดู จะรู้ไม่รู้กูก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี
แน่ใจนะ
แน่ใจ
งั้นตามใจ
เดี๋ยวก่อน
ไม่
นิดนึง
ไม่ให้ดู
ขอดูนิดนึง
งั้นตามใจเว้ยเบื่อ
ไปนะ
ห้องน้ำ
งั้นดูนะ
ตามใจ
เฮ้ยจะไปเซเว่นเอาอะไรป่ะ
ไม่เอา